ไม่ค่อยคุ้นหน้าเลยนะจ๊ะเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ค่ะ พอดีว่าได้งานแถวนี้วันนี้ก็เลยมาหาห้องเช่าอะค่ะ
แล้วนี้ได้แล้วยังอะจ๊ะ
ยังเลยค่ะ เดินตั้งแต่เช้าแล้ว พี่มีแนะนำไหมคะ
มีสิเดี๋ยวลองเดินไปท้ายๆซอยนะมีห้องเช่าของเจนิวเยียอยู่
ขอบคุณนะคะ ถ้าฉันได้พักแถวนี้นะ เดี๋ยวฉันจะมาเป็นลูกค้าประจำของพี่เลย
แหมปากหวานนะเนี่ยอยู่เป็น
ใช้ไฟเปลืองจังนะ อยู่ก็อยู่คนเดียว แทนที่จะประหยัด แต่กลับจ่ายแพงกว่าห้องอื่น
อ้าวแล้วนี่ยุ่งอะไรด้วยนะเจ๊ฉันไม่อยู่ฉันก็ไม่ได้อยู่ฟรีๆนะจะใช้เยอะใช้น้อยมันก็เรื่องของฉันนะ
นี่ ฉันเตือนด้วยความหวังดีนะ ยังจะมาย้อนฉันอีก
เจ๊คะ
มีอะไร
ฉันกำลังหาห้องพักอะค่ะ ที่นี่มีห้องว่างไหมคะ
อ๋อ มีจ้ะ เดี๋ยวคุยกันก่อนได้เลยนะ
ค่ะ
เรานี่มาอยู่คนเดียวเหรอ หรือว่าโสด แฟนไม่มาด้วย
อ๋อ ฉันมาอยู่คนเดียวค่ะ แล้วตกลงมีห้องว่างแบบไหนบ้างอะคะ
ห้องแอร์เดือนละ 2,500 ห้องที่มีพัดลมอ่ะเดือนละ 1,800 จ่ายล่วงหน้า 4,000 ก็อยู่ได้เลยจ้ะ
งั้นหนูขอดูห้องแอร์หน่อยนะคะ
ได้เลยจ้ะ ห้องเจห้องเช่าอ่ะสะอาดทุกห้องเดี๋ยวตามเจมาดูได้เลย มา
นี่จ้ะ
เนี่ยไงจ๊ะ อยู่ที่นี่มาเดือนหนึ่งแล้ว ก็ยังอยู่คนเดียว ทำไมไม่พาแฟนมาอยู่ด้วยล่ะ
เจอหน้ากันทีไรก็ถามเรื่องแฟนตลอดเลยนะเจ๊
แหม ก็เราไม่ใช่เด็กๆแล้ว หน้าตาก็ดี ไม่มีแฟนได้ยังไง เป็นโสดอ่ะ ก็ยังดีกว่าไปเป็นชู้คนอื่นนะ เออ รู้จักยีดาปะที่อยู่ตรงนู้นอ่ะ ไปเป็นชู้เขา แล้วผู้หญิงมาตามตบถึงห้องเลยนะ ฉันละอายแทน ไม่อยากให้คนอื่นรู้เลยว่าเช่าห้องฉันอยู่อ่ะ
ฉันก็เพิ่งมาอยู่ ไม่รู้จักใครหรอกเจ๊
ดีแล้วแหละ อย่าไปรู้จักเลยคนแบบนั้นน่ะ เออ วันก่อนน่ะ ฉันเห็นพัสดุมาส่งห้องเธอเต็มเลย สั่งอะไรมาอีกล่ะ
ก็พวกของใช้นี่แหละเจ๊งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
คุณคะ คุณทำเงินหล่นค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เขาน่าจะทำงานที่เดียวกับอาร์มนะ ใส่ชุดเหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ เพิ่งมาทำได้เดือนเดียวเอง
เราชื่อพลอยนะ นี่แฟนเราชื่ออาร์ม
ส่วนฉันชื่อพึ่งนะ
นี่ สองคนนั้นน่ะ จะจ่ายค่าห้องใช่ไหม จะจ่ายไม่จ่าย ฉันนั่งรอนานแล้วนะ
แล้วนี่จะไปกินข้าวเหรอ ไปด้วยกันไหม
ใช่ ฉันจะไปกินข้าวร้านพี่มาเดือนอ่ะ
อืม งั้นไปพร้อมกันเลยเนาะ
อืม
ไป
อ้าวอาม แล้วพลอยล่ะ ไม่ได้ไปส่งพลอยที่ตลาดเหรอ
วันนี้พลอยต้องไปรับเสื้อผ้ากับเพื่อนอ่ะเลยไม่ได้ไปส่ง
อ๋อ ช่วงนี้ร้านเสื้อผ้าขายดีเลยอะสิ ฉันไปตลาดทีไรนะ เห็นคนเต็มทุกที
ตลาดเขาเพิ่งเปิดอ่ะพลอยก็เลยยุ่งหน่อยเอ้ยแล้วนี่จะไปทำงานใช่ปะไปด้วยกันไหม
ดีเลย งั้นวันนี้ขอติดรถไปวันหนึ่งนะ
ได้สิมา
พี่มาเดือวันนี้ฉันเอาเหมือนเดิมนะ
ได้จ้ะ
พึ่ง ทำไมวันนี้กลับช้าจัง
วันนี้ฉันทำโอทีอ่ะ มีสั่งสินค้าด่วน ฉันก็เลยต้องเร่งกลัวไม่ทัน แล้วพลอยล่ะ
วันนี้พลอยเลิกดึกอ่ะเราเลยกลับมารอที่ห้องก่อนเดี๋ยวเราตอนเย็นค่อยกลับไปรับพลอยทีหลัง
อืมอามนี่ดีนะ รับส่งพลอยตลอดเลย แล้วทำไมไม่ออกไปช่วยพลอยขายผ้าล่ะ
ก็พลอยเขาทำกับเพื่อนอยู่แล้วเราไปก็ช่วยอะไรไม่ได้อ่ะสู้มาทำงานหาเงินเพิ่มดีกว่า
ขยันกันจริงๆเลยนะ นี่ถ้าแต่งงานเมื่อไหร่อย่าลืมบอกล่วงหน้านะ จะได้หาชุดทัน
ได้สิหาหนุ่มหล่อไปควงให้ทันด้วยล่ะ
โอ้ย จะไปหาที่ไหนล่ะ ทุกวันนี้นะทำงานแทบไม่มีเวลาเจอใคร มีก็แค่รปภหน้าโรงงานอะ อืม
อุ๊ยไงจ้าพ่อขุนแผน อารมณ์ดีนะเราเสน่ห์แรงนะเดี๋ยวนี้อ่ะ
พูดอะไรของเจ๊เนี่ย อ้าวพลอยทำไมไม่กลับเร็วจังอ่ะ ไหนบอกจะให้ไปรับตอน3 ทุ่มไง
ตกใจมากเลยเหรอ ที่พลอยกลับมาเร็วอะ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกแค่แปลกใจอ่ะจู่ๆโผล่มาที่ห้องแล้ววันนี้ไม่ขายของเหรอ
อามดูติดใจเรื่องที่พลอยกลับมาเร็วเนาะ แล้วอามอะทำไมวันนี้กลับมาช้า
ก็แวะไปกินข้าวมาไงทำไมพลอยพูดจาแปลกๆอ่ะมีอะไรหรือเปล่า
อามนั่นแหละ มีอะไรปิดบังพลอยหรือเปล่า
ไม่ใช่ปิดบังอะไรจะหาเรื่องกันเหรอเนี่ย
พลอยหาเรื่องตรงไหน อามอย่ามาเปลี่ยนเรื่องได้ปะ
พูดอะไรของพลอยเนี่ยไปอาบน้ำละ
นี่
อะไรเนี่ย
แกยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ แกมาทำอะไรกัน2 ต่อ 2ในห้องเนี่ย
หมายความว่าไงอะพลอย
ก็เข้าห้องกันมา2 ต่อ 2แบบเนี้ย คงจะมาดีดลูกแก้วกันละมั้ง
เฮ้ยเจ๊ไม่ดีลูกแก้วแล้วก็ไม่ทำอย่างที่เจ๊ว่าด้วยซ้ำครับ พึ่ง
อ้าวอามมีอะไรหรือเปล่า
พี่มาเดชบอกว่าพึ่งลืมกระเป๋าตังค์ไว้อ่ะ
จริงด้วยขอบคุณนะ
แล้วนี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อกำลังดูแอร์ดิแจ้งเจนิวเยียไป3 วันแล้วไม่เห็นมีช่างมาซ่อมให้เลยก็เลยลองดูเองอะ
อ๋องั้นเดี๋ยวเราดูให้นะ
แล้วทำไมไม่โทรบอกล่ะ เอามาให้ถึงห้อง มีอะไรกันหรือเปล่า
ก็ผมไม่มีไลน์ไม่มีเบอร์เขารู้แค่ว่าห้องอยู่ไหนก็เลยเอามาคืนนี่ไงครับ ใครจะไปรู้ว่าเจ๊มาพูดให้แฟนผมเข้าใจผิดแบบเนี้ยแล้วก็มาหาเรื่องผมกับพึ่ง
ก็ใครจะไปรู้ล่ะ ทำตัวลับๆล่อๆ วันก่อนก็พาไปกินข้าวกัน แล้วก็ยังไปรับไปส่งกันอีก
ที่ว่าเห็นนะกี่ครั้งเหอะฉันอยู่ที่ทำงานเดียวกันอยู่ห้องพักติดกันเจอกันทุกวันก็ไม่เห็นจะแปลก
ใช่ที่แปลกก็คือเจ๊แหละมาดักรอเจอหน้าผมทุกวันว่างมากเหรอครับ
อามพูดจริงใช่ไหม ไม่ได้โกหกกันนะ
ก็ตอนเข้ามาเห็นไหมว่าประตูมันแง้มไว้อยู่อ่ะถ้าคิดไม่ดีคงไม่แง้มไว้หรอกที่หลังโวยวายอ่ะก็หัดดูให้ดีก่อนสิอายคนอื่นเขาทำพึ่งเขาเดือดร้อนด้วยเนี่ย
เราขอโทษนะพึ่ง เราเข้าใจผิดเองอะ ก็เจ๊อะดิ ชอบมาพูดที่ชวนคิดว่าพึ่งกับแฟนเรา
นี่ อย่ามาโทษฉันนะยะ ฉันอุตส่าห์หวังดี
เจ๊ครับเอากะเพรา3กล่องนะเอาไข่ดาวด้วยกล่องนึงไม่ใส่ผักกล่องนึงไม่เผ็ดนะครับ
กล่องหนึ่งไม่เผ็ดนี่ของพลอย อีกกล่องหนึ่งไม่ใส่ผัก คงเป็นของพึ่งสินะ
จำแม่นจังเลยนะครับแม่ค้าร้านเนี้ย
พี่จำแม่น่ะไม่แปลกหรอกจ้ะเพราะพวกเธอเป็นลูกค้าร้านประจำพี่นี่ แต่ที่แปลกอะนะ คือนอกจากแฟนแล้วอะอามยังจำรายละเอียดของผู้หญิงคนอื่นได้ด้วยนี่สิ
มันจะไปแปลกอะไรล่ะครับก็กินด้วยกันทุกวันก็ต้องจำได้สิ
แต่พี่ว่าอามไม่ธรรมดานะลายไม่เบาเลย นี่สอนเคล็ดลับพี่บ้างสิ พี่อยากมีผัวสักสองคน แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบสามัคคี แบบที่แกอยู่กับเมียสองคนบ้างอะ
เมื่อกี้พี่ว่าอะไรนะครับพูดให้ฟังอีกทีได้ไหมครับเผื่อผมฟังผิดไป
โอ้ยอย่ามาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้หน่อยเลย เขารู้กันทั้งซอยแล้วจ้ะว่าอามพลอยพึ่งอยู่ด้วยกันแบบสามคนผัวเมีย
พี่พูดบ้าอะไรนะครับ
หรือไม่จริงล่ะ เจนิวเยียเป็นคนพูดเองนี่ว่าตอนแรกอะพลอยจับได้ว่าแกแอบไปคบกับพึ่ง ไปไปมามาท่าไหนไม่รู้มาอยู่ด้วยกันเฉยเลยอะจริงไหมล่ะ อุ๊ย ฉันไม่เคยเห็นเมียหลวงกับเมียน้อยที่ไหนอะจะปองดองกันขนาดนี้เลยนะเนี่ย เอ้า แล้วข้าวที่สั่งเหรอ ทำหรอ
นี่เจ๊ไม่อยากแก่ตายดีหรือไง
อะไรของแกเนี่ย มาถึงก็มาด่าฉันเลย เป็นบ้าเหรอ
อะไรอะอาม เกิดอะไรขึ้นใจเย็นๆก่อน
เจ๊เย็นได้ยังไงอ่ะก็เจ๊เล่นไปไล่บอกชาวบ้านว่าเราอยู่กันแบบ3คนผัวเมีย
อะไรเนี่ย เจ๊พูดแบบนั้นได้ไงอะ
นี่เจ๊ยังไม่จบเรื่องแบบนี้อีกเหรอ ไปพูดแบบนั้นน่ะ ฉันสองคนเสียหายนะ
เอ้า หรือว่ามันไม่จริงล่ะ ก็เห็นเห็นกันอยู่
มีแต่คนจิตอกุศลเท่านั้นแหละที่คิดแบบนั้นน่ะพอกันทีผมย้ายออก
แกอยากย้ายแกก็ย้ายไปเลย ย้ายไปสิ ฉันจะได้ยึดเงินค่ามัดจำของแก
เงินแค่นั้นน่ะเจ๊อยากได้ก็เอาไปเลยแต่เจ๊จะไม่ได้เงินจากพวกผมอีกต่อไป
ฉันก็จะออกเหมือนกัน แต่ฉันออกเดือนหน้านะ ถือว่าแจ้งล่วงหน้าละ
เออ ออกกันให้หมดกันไปเลย เดี๋ยวก็มีคนมาอยู่ใหม่ ฉันไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอก
งั้นก็รอเจ๊งได้เลยนะผมจะไปประกาศให้ทั่วเลยว่าเจ้าของหอเนี่ยชอบนินทาผู้เช่าเสียหาย
ห้องเช่ายายพาแย่งคนของฉันไป ตอนเนี้ย คนของฉันน่ะก็เหลือน้อยลงทุกที ตั้งแต่อีสามคนนั้นออกไปนะ หอพักฉันก็แทบกลายเป็นหอร้าง
ช่วยไม่ได้นี่ใครจะไปรู้ล่ะว่าไอ้อาร์มอ่ะมันจะเอาไปป่าวประกาศจริงอ่ะ ก็เจเล่นไปทำไม่ดีเอาไว้อ่ะใครเขาอยากจะมาอยู่ห้องของเจที่ใส่เสียแบบนี้ล่ะ
คนชอบสอดรู้สอดเห็นแบบแกไม่น่าจะมาเตือนฉันนะมาเดือ ไม่ใช่เพราะแกหรือไง ผีเจาะปากมาพูดเลยมาซวยถึงฉันตอนนี้เนี่ย
ทำไมโทษแต่ฉันล่ะเคยคิดจะโทษตัวเองบ้างไหมถ้าไม่เที่ยวไปปากไม่ดีหรือพูดจาใส่ร้ายคนอื่นก่อนนะก็คงไม่เจอแบบนี้หรอกทำฉันซวยไปด้วยเนี่ยลูกค้าประจำหายหมด
อ่ะเจ๊นิวเยียเจอพอดีเลยฉันว่าจะไปแจ้งย้ายออกเดือนหน้านะ
ฮะ นี่แกจะย้ายไปอีกคนแล้วเหรอ ถ้าแกไปนี่ ห้องพักฉันน่ะ ไม่เหลือใครแล้วนะ
ฉันจะไปอยู่ห้องใหม่ของเฮียเอกอะที่นั่นเจ้าของเขานิสัยดีไม่ปากมากไม่นินทาคนเช่าให้เสียหายหาย แถมยังใจดีลดค่ามัดจำให้ตั้งครึ่งนึงแน่เดี๋ยวยังไงฉันจะย้ายของออกแล้วกันนะเจ๊
งั้นฉันขอไปเช่าที่แถวห้องให้เอกบ้างดีกว่าถ้าขืนอยู่ต่อที่เนี่ยนะมีเจ๊งตามแน่